สำหรับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel อี พี แรกนะคะ ครูจะพานักเรียนรู้จักตั้งแต่พื้นฐานของ Excel เลย สำหรับคนที่มีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะคะ นักเรียนสามารถข้ามไปดู อี พี ต่อๆไปได้เลยนะคะ แต่ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานหรือพื้นฐานยังไม่แน่นพอนะคะ ครูแนะนำว่าให้ชม อี พี แรกไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ สิ่งที่ครูจะพาให้นักเรียนได้รู้จักอย่างแรกก็คือส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม การทำงานกับ Worksheet นะคะ Worksheet อยู่ตรงไหน แล้วก็มีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง สัญลักษณ์ต่างๆของ Mouse ที่จะปรากฏบนโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เราไปดูส่วนแรกกันเลย ส่วนประกอบของโปรแกรมหรือว่าหน้าตาของโปรแกรมนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ครูใช้งานอยู่นะคะ เราจะพบว่า Excel เนี่ยมีหลายเวอร์ชั่นมากเลย แล้วก็ณปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีการทำงานแบบออนไลน์ มีแอปพลิเคชันต่างๆบนมือถือด้วยนะคะ ในโอกาสต่อๆไปครูจะทำคลิปแนะนำส่วนต่างๆเหล่านั้นเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้วันนี้ครูเลือกโปรแกรม Excel ที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กมาแนะนำก่อน เรามาดูส่วนประกอบที่เราเห็นณตอนนี้เลยนะคะ ส่วนแรกที่อยู่ด้านบน แต่ละคนอาจจะมีไอคอนหรือว่าสัญลักษณ์ของเครื่องมือที่แตกต่างจากของครูก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เราเรียกว่า Quick Access Toolbar ค่ะ ก็คือการเข้าถึงเครื่องมือแบบด่วนๆ เครื่องมือไหนที่เราจะใช้งานแบบด่วนๆ หรือใช้บ่อยๆ เราสามารถมาเพิ่มมาลบตรงนี้ได้นะคะ ส่วนที่สองค่ะ แถบยาวๆตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เราเรียกว่า Ribbon ค่ะ Ribbon ส่วนถัดมาค่ะ ตรงนี้ทั้งหมดพื้นที่การทำงานทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า Worksheet ค่ะ พื้นที่การทำงานนะคะ ด้านบนค่ะ ตรงคำว่าไฟล์ เราเรียกว่า File Tab นะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆ อาจจะไม่มีตัว File Tab ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ ก็จะมี File Tab ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดเข้ามาใช้งานโปรแกรมเลยนะคะ ที่ครูแนะนำไปเมื่อกี้ส่วนแรกเรียกว่า Quick Access Toolbar อยู่ที่ด้านบนตรงนี้ เราสามารถเพิ่มลบนะคะ เลือกเครื่องมือต่างๆ ที่เราจะใช้แบบด่วนขึ้นมาใช้งานได้ เช่นวันนี้นะคะ ครูต้องมีการพิมพ์งานบ่อยๆ ครูก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าพิมพ์ด่วนขึ้นมาใช้ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ได้เลยจากตรงนี้ไม่ต้องมาเข้าเมนูต่างๆ ให้วุ่นวายนะคะ ก็คือเป็นเครื่องมือที่เข้าถึงแบบด่วนในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้วนะคะ เราก็สามารถนำออกได้ เช่น อาทิตย์หนึ่งผ่านไปครูไม่ได้มีการพิมพ์งานบ่อยเท่าเดิมและครูก็กดเครื่องมือพิมพ์ด่วนตรงนี้ออกไปแบบนี้นะคะ ส่วนที่สองเมื่อกี้ Ribbon Ribbon ก็คือกลุ่มเครื่องมือนะคะ ก็แยกเป็นกลุ่มๆแบบนี้ กลุ่มใครกลุ่มมันนะคะ จากเดิมเวอร์ชันเก่าๆ เราจะจำได้ว่าถ้าเรากดอย่างเงี้ยอาจจะมีเครื่องมือยาวๆออกมานะคะ แล้วก็บังพื้นที่การทำงานของ Excel นะ เขาก็เลยปรับมาเป็นแถบยาวๆที่เรียกว่า Ribbon นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ Worksheet ครูข้ามมาก่อน ขอไปที่ส่วนของไฟล์แท็บก่อน เวอร์ชันเก่าๆนะคะ อาจจะไม่มีนะ บางคนที่ใช้เวอร์ชันเก่าหน่อยนะคะ ก็จะไม่มีตัวไฟล์แท็บตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นไอคอนรูปอื่นนะ ไฟล์แท็บเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานพวกกลุ่มของการบันทึก การเปิด การสร้างงานใหม่แบบนี้นะคะ รวมทั้งนะคะ งานเก่าๆ งานเก่าๆนะคะ ที่เป็นล่าสุดที่เราเพิ่งเคยเปิดไว้ เราก็สามารถมาเลื่อนหาจากตรงนี้ได้ ในกรณีที่งานเราเยอะแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราเปิด อะไรจากตรงไหนนะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ หรืองานไหนที่เราใช้บ่อยๆ ใช้บ่อยๆ แล้วเราอยากจะตรึงหรือว่าปักปักหมุดไว้นะคะ เช่นสมมุติว่า งานงานนี้ครูอยากปักหมุดไว้เปิดมาก็คือเข้าถึงได้ง่าย ครูก็กดที่รูปตรึงหรือว่าปักหมุดตรงนี้นะคะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ พอเราเข้ามาในครั้งต่อๆไป เราก็กดที่ปักหมุดไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ด้วยความสะดวกรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันหนึ่งเราใช้งานไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เราไม่ได้ใช้งานไฟล์นี้ละ เราก็สามารถยกเลิกการปักหมุดตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะหายไปแบบนี้นะคะ ส่วนเครื่องมืออื่นๆ พื้นฐานตรงนี้ครูขออนุญาตข้าม ไม่ได้แนะนำไปนะคะ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่เราควรรู้จักนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ บัญชีนะคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะ หลายๆคนเลยเวลาทักเข้ามาสอบถาม พอครูถามกลับไปว่าใช้ Office เวอร์ชันอะไรรุ่นไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดูไม่เป็น ให้มาดูตรงนี้แหละค่ะ ตรงบัญชีแล้วก็ดูว่าเราใช้ Microsoft Office เวอร์ชันไหน รุ่นไหนแบบนี้ดูจากตรงคำว่าบัญชีนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดลูกศรเพื่อกลับมาสู่หน้าจอของการทำงาน Excel ปกติ ทีนี้ส่วนสำคัญของ Excel นะคะ เมื่อกี้เกริ่นไปต้นคลิปแล้วว่าส่วนที่เรียกว่า Worksheet ก็คือพื้นที่การทำงานทั้งหมดของ Excel ครูอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Excel นะคะ เปรียบเหมือนสมุดหนึ่งเล่ม เขาเลยตั้งชื่อว่า Workbook สมุดงาน สมุดงานเล่มนี้ของครูนะคะ ตอนนี้มีกระดาษอยู่เพียงแผ่นเดียว ก็คือ Worksheet ตรงนี้นะคะ เป็นชีตหรือว่ากระดาษ กระดาษของครูประกอบไปด้วยแถวแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแนวนอนแบบนี้เรียกว่าแถวนะคะ แถวครูมีกี่แถวนะ มี หนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหก แถว เยอะมากเลยนะคะ ส่วนแนวตั้งแบบนี้ค่ะ A B C แบบนี้นะคะ จะเรียงกันต่อไปเรื่อยๆ A ไปจนถึง Z แล้วต่อด้วย A A A B ไปจนถึง A Z นะคะ ไปจนถึงไหน ไปจนถึงคอลัมน์ที่ X F D เหมือนกันค่ะ ทั้งแถวและคอลัมน์มีให้เราใช้งานเยอะมากนะคะ แต่ในกรณีที่แผ่นงานของเราแผ่นหนึ่งตรงนี้ไม่พอใช้นะคะ เราสามารถเพิ่มแผ่นงานได้ เดี๋ยวคือเพิ่มแบบรวดเร็วก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้สมุดของครูมีกระดาษสองแผ่นแล้วนะคะ แล้วกระดาษแต่ละแผ่นก็มีพื้นที่การทำงานเยอะมาก ถามว่าเวลาเราบันทึกหนึ่งครั้งนะคะ กระดาษทั้งสองแผ่นนี้ไปทั้งสองแผ่นเลยไหม ไปทั้งสองแผ่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Excel มองเห็นเป็นสมุดหนึ่งเล่ม เมื่อเราบันทึกสมุดหนึ่งเล่ม ในสมุดมีกระดาษกี่แผ่นก็จะถูกบันทึกไปทั้งหมด นี่คือการบันทึกแล้วก็การใช้งาน Worksheet เบื้องต้นนะคะ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงแถว แถวกับคอลัมน์นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เราใช้ทำงานนะคะ เราเรียกว่าเซลล์ อันนี้เซลล์นะคะ ก็คือช่องหนึ่งช่อง เซลล์แต่ละเซลล์จะมีชื่อเรียกของเขานะคะ เช่นเซลล์นี้อยู่ที่คอลัมน์ C แถวที่สองนะคะ เขาก็จะมีชื่อว่าเซลล์ ซี สอง ทำไมเราถึงต้องรู้จักชื่อเซลล์ เพราะเวลามีข้อมูลอยู่ในเซลล์ เช่นมีข้อมูล สองร้อยสาม นะคะ เราไม่สนใจตัวเลข สองร้อยสาม ค่ะ แต่เราสนใจว่าตัวเลขนี้อยู่ในเซลล์ที่ชื่อว่าเซลล์ ดี สอง เวลาเราอ้างอิงเราจะอ้างอิงว่า ดี สอง ไม่ได้อ้างอิง สองร้อยสาม นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักชื่อเซลล์ ชื่อเซลล์นะคะ ในกรณีที่ เราอาจจะรวมเซลล์ไว้อย่างนี้นะคะ ชื่อเซลล์ก็มีความสำคัญดูจากตรงไหน เช่นอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเป็น ดี สอง หรือ อี สอง ถูกไหมคะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยค่ะ กล่องชื่อหรือว่า name box ตรงนี้นะคะ จะบอกว่าเซลล์นี้ชื่อเซลล์อะไรนะคะ มีประโยชน์คือ หนึ่ง ไว้บอกชื่อเซลล์ สอง ถ้าเราต้องการไปเซลล์ที่อยู่ไกลๆ แล้วเราไม่อยากเลื่อนเมาส์ เช่นครูอยากไปเซลล์ x y z สมมุตินะคะ x y z สาม สี่ ห้า ครูพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วครู enter อ๋อขอโทษนะคะ ไม่มี x y z มันถึงแค่ f เนาะ อ่ะ x f d นะคะ แบบนี้ เห็นไหม x f d สาม สี่ ห้า เมาส์นะคะ หรือ cursor ก็จะวิ่งไปที่เซลล์ x f d สาม สี่ ห้า ได้เลย อ่ะ ครูกลับมา เอ หนึ่ง นะคะ ก็จะกลับมาที่เซลล์ เอ หนึ่ง แบบนี้เลย นี่คือประโยชน์ของ name box หรือว่ากล่องชื่อนะคะ เครื่องมือต่างๆที่อยู่บนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกโปรแกรมนะคะ นักเรียน เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ค่ะ เขาจะอธิบายอยู่แล้วว่าเครื่องมือเหล่านั้นนะคะ มีหน้าที่ทำอะไร แต่บางครั้งอ่านแล้วอาจจะงงๆ เพราะว่ามันแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เมื่อกี้นะ ต่อที่ name box กล่องชื่อนะคะ เครื่องมือถัดมาที่เราต้องรู้จักนะคะ ยาวๆตรงนี้ค่ะ เรียกว่าแถบสูตร แถบสูตรนะคะ แถบสูตรเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ถ้าเป็นตัวหนังสือธรรมดานะคะ เราก็จะมองเห็นเป็นตัวหนังสือธรรมดาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูลองใส่สูตรนิดนึงนะคะ ลองใส่ยังไม่อธิบายนะคะ ลองใส่เฉยๆก่อนนะ อ่ะแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวหนังสือธรรมดาแถบสูตรก็จะขึ้นเป็นข้อความหรือตัวหนังสือธรรมดานะคะ อันนี้เราพิมพ์ธรรมดาตัวหนังสือหรือข้อความธรรมดา แถบสูตรก็เป็นข้อความธรรมดา แต่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราเห็นเป็นสอง สอง สาม เห็นไหมคะ แต่นะคะ แถบสูตรตรงนี้นะคะ เห็นเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ เพราะว่าเราได้ใส่สูตรไว้นะคะ เราได้ใส่สูตรไว้ ซึ่งข้อมูลตรงที่ปรากฏตรงนี้นะคะ ไม่เหมือนกัน อันนี้นะคะ คือประโยชน์ของแถบสูตร แถบสูตรนะ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้งานนะคะ แบบนี้ อันนี้แนะนำเบื้องต้นก่อนนะคะ ถัดมาค่ะ นี่คือส่วนประกอบของ Worksheet เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ครูได้ลองเพิ่มแผ่นหรือว่าชีตตรงนี้ไปอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ง่ายๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้กลุ่มเครื่องมือตรงนี้บ้างนะคะ ชีตหรือว่าแผ่นกระดาษตรงนี้ ถ้าเราอยากเพิ่มเรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะลองกดดู เห็นไหมคะ กระดาษเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นอกจากนั้นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับชีตตรงนี้นะคะ ยังใช้งานได้โดยการคลิกขวา มีอะไรบ้างแทรกนะคะ คล้ายๆกับเพิ่มเมื่อกี้เลยค่ะ แต่เพิ่มมันจะไปต่อข้างหลังเรื่อยๆ ถูกไหมคะ แต่แทรกก็คือเบียดไปข้างหน้า เช่นตอนนี้ครูอยู่ชีตสี่ ครูกดแทรก ชีตต่อไปนะคะ Worksheet ต่อไปที่จะปรากฏ ก็จะไปอยู่เบียดข้างหน้าห้าอ่ะข้างหน้าสี่นะคะ เป็นห้า หก เจ็ด นะ เครื่องมือต่อไปค่ะ ลบ ลบก็คือตามชื่อเลยค่ะ เอาไว้ลบ ถ้าไม่มีข้อมูลอยู่ลบเลยไม่ถามอะไร แต่ถ้าสมมติเราพิมพ์ข้อมูลไว้เบื้องต้นนิดนึงนะคะ มีข้อมูลอยู่ แล้วเรากดลบนะ โปรแกรมก็จะถามว่ามีงานอยู่นะ จะลบไหม เป็นการยืนยันนะคะ นี่คือเพิ่มนะคะ ลบ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ อันนี้เอาไว้ให้เราพิมพ์ชื่อนะคะ หรือข้อความต่างๆให้รู้ว่า งานนี้นะคะ แผ่นงานนี้เป็นอะไรแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าชื่อเนี่ยก็จะจำกัดความยาวแต่ครูจำไม่ได้ว่าความยาวได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ชื่อนะ ต่อไปค่ะ สีแถบครูข้ามมาก่อนนะ สีสามารถใส่สีได้นะคะ ให้เห็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นลำดับความสำคัญสีแดงต้องทำก่อนสีส้มไว้ทำที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถใส่สีได้ ซ่อนนะคะ ก็คือในกรณีที่เรามีกระดาษหลายๆแผ่นเราอาจจะกดซ่อนเพื่อเก็บหรือว่าปิดไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาจะเอาคืนก็กดกลับคืนยกเลิกการซ่อนนะคะ แล้วก็เลือกมาว่าจะยกเลิกอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เลือกแผ่นงานทั้งหมด เลือกแผ่นงานทั้งหมด ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดกี่แผ่น สามแผ่น ถ้าเรากดเลือกแผ่นงานทั้งหมด ก็ทำการ Active หรือเลือกอยู่ทั้งสามอันเห็นไหมคะ ประโยชน์เอาไว้ทำอะไร เช่น เราจะพิมพ์หัวตารางสมมุตินะคะ ที่เซลล์ เอ สาม เราอยากพิมพ์ข้อความเดียวกัน อ่ะ สมมติครูพิมพ์ชื่อครู แบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราจะกดกลับคืนก็กดที่ชีตใดชีตหนึ่ง เราจะพบว่าทั้งสามชีตเราสามารถทำงานไปพร้อมๆกันได้โดยการเลือกแผ่นงานทั้งหมดแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ เครื่องมือถัดมา เดี๋ยวครูกลับมาที่ชีทที่สองที่มีข้อมูลอยู่บ้างนะคะ คำสั่งที่ครูข้ามไปเมื่อกี้ค่ะ ย้ายหรือคัดลอกนะคะ ย้ายหรือคัดลอกอ่าตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปจะมีสองคำสั่งย่อยอยู่ก็คือ หนึ่ง ย้าย สอง คัดลอกนะคะ ถ้าย้ายไม่ต้องเข้ามาทำตรงนี้ก็ได้ค่ะ ครูแนะนำเฉพาะการคัดลอก สมมุติว่านักเรียนอยากคัดลอกนะคะ นักเรียนต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะ สร้างสำเนา อยากได้แบบนี้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ หนูก็กดสร้างสำเนาแล้วกดตกลง อ่า มันก็จะมีชีตเหมือนกันเลยค่ะ แต่วงเล็บว่าสองนะ ทีนี้เมื่อกี้คำสั่งตรงนี้มีทั้งย้ายและคัดลอก ครูบอกว่าถ้าคัดลอกค่อยเข้าไป ถ้าย้ายง่ายๆเลยค่ะ กดตรงนี้ สมมุติว่าเราอยากเอาชีตสองทับวงเล็บสองเนี่ยไปไว้หลังสุด แล้วกดค้างเลยค่ะ แล้วลากเมาส์เห็นไหมเมาส์ปลายเมาส์นะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกระดาษ แล้วที่ตรงชีตนะคะ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ เราลากเลยค่ะ เราอยากไปไว้ตรงไหน เราดูลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็ปล่อยเมาส์ นี่คือการย้ายนะคะ การย้าย ทีนี้เมื่อกี้การคัดลอก ทำไมครูไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำแบบนี้แล้วคัดลอกไปไว้ที่ใหม่ เพราะว่าความกว้างนะคะ ถ้าเราคัดลอกแบบนี้นะ ความกว้างฟอนต์ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาปรับอีกทีนึง แต่ถ้าเราทำสำเนานะคะ ทุกอย่างมันจะตามไปหมดเลย ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มันยังมีส่วนของการป้องกันการแสดงโค้ด อันนี้ครูข้ามไปก่อน เดี๋ยวรอดูใน อี พี ตัวต่อไปที่เราสามารถใส่รหัสผ่านงานของเราได้อะไรได้แบบนี้นะคะ เป็นขั้นสูงถัดไปอีกนะ อันนี้คือส่วนต่างๆของ Worksheet นะคะ เรายังเหลืออีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่เรียกว่าสัญลักษณ์ของ Mouse นะคะ สัญลักษณ์ของ Mouse เนี่ยมีความสำคัญมากเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าสัญลักษณ์แตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันนะคะ เรามาดูทีละสัญลักษณ์เลยค่ะ สัญลักษณ์ตอนนี้ที่นักเรียนเห็นอยู่ที่หน้าจอเห็นไหมคะ เป็นรูปเครื่องหมายบวกแบบเหมือนพยาบาลแบบนี้นะคะ เหมือนโรงพยาบาลแบบนี้ เอาไว้ใช้ในกรณีของการเลือก เลือกแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าอยากเลือกหนึ่งอ่ะ A B C มาแล้วก็คลิกค้างแล้วก็เลือกมาเลยนะคะ อยากสมมติใส่สีเหลืองพร้อมๆกันแบบนี้ อ่ะ นี่คือการเลือกนะคะ สัญลักษณ์ของ Mouse จะเป็นรูปเหมือนโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ถัดไปอันที่สองค่ะ เมื่อเอา Mouse มาวางที่ขอบ ขอบใดขอบหนึ่งนะคะ ขอบบนแบบนี้ ขอบล่างแบบนี้นะคะ ขอบซ้าย ขอบขวาแบบนี้ สัญลักษณ์ของ Mouse จะเป็นลูกศรสี่หัว แล้วก็มีลูกศร Mouse ชี้อยู่นะคะ ในกรณีที่เราพิมพ์ผิดตำแหน่ง สมมุติว่าอันนี้อยู่ที่ เอ สาม ใช่ไหมคะ จริงๆครูต้องพิมพ์ที่ ดี ห้า เราไม่ต้องลบแล้วพิมพ์ใหม่นะคะ เอา Mouse ไปวางให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ลูกศรสี่หัวแบบนี้ คลิกค้างค่ะ แล้วย้าย อันนี้คือการ move หรือการย้ายข้อมูลนะคะ แบบนี้นะ สัญลักษณ์ลูกศรสี่หัวแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ถัดไปค่ะ สัญลักษณ์ถัดไปนะคะ เมื่อเอาเมาส์มาวางมุมล่างด้านขวาแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นมุมล่างด้านขวานะคะ จะเป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆ ทึบๆ สีดำแบบนี้ค่ะ ครูพูดรวมๆวันนี้ก่อนว่าใช้ในการคัดลอกนะคะ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปจะบอกว่าคัดลอกอะไรได้บ้างนะคะ แบบนี้ สมมุติว่าอันนี้เป็นข้อความธรรมดาเราอยาก Copy หรือคัดลอก เอาเมาส์มาวางมุมล่างขวาค่ะ แล้วก็ลากลงแบบนี้นะคะ ก็จะได้ข้อความที่เหมือนกันในการคัดลอกแต่มันไม่ได้คัดลอกได้แต่ข้อความนะ อย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูใน อี พี ต่อๆไปนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สัญลักษณ์ของเมาส์ที่เราเห็นครูทำให้ดูไปแล้วก็คือเป็นรูป กระดาษติดปลายเมาส์แบบนี้นะคะ ก็อีกแบบหนึ่งนะ ถัดมานะคะ สัญลักษณ์ของเมาส์จะเกิดขึ้นเมื่อเราไปวางระหว่างรอยต่อของคอลัมน์แบบนี้นะคะ หรือรอยต่อของแถวแบบนี้ ใช้ในการปรับขนาดของแถวของคอลัมน์แบบนี้นะคะ หรือเมื่อไปวางแล้วไม่ลากเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะใช้การ double click ก็ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปเช่นกันเนาะ เดี๋ยวมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะ เรื่องของการแนะนำหน้าตาต่างๆของโปรแกรม การใช้งานกับ Worksheet นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเมาส์เบื้องต้นนะ ประมาณนึงแล้วนะคะ น่าจะทำให้นักเรียนได้รู้จักโปรแกรม Microsoft Excel เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ Excel ไปเรื่อยๆ พร้อมๆกันใน อี พี ต่อๆไป สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ